เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่น่าเบื่ออีกวันหนึ่งมีแต่คนแต่งชุดสวยกันทั้งนั้นเลยตังซื้อชุด เฮ้ย
เฮ้ยซื้ออะไรดีวะ
ไม่น่าเชื่อเลยจริง
อะไรมิดกันทำอะไร
ๆไม่มีตังค์ซื้อเอ็มพี่
เอ้า
ไม่มีตังค์ซื้อชุดสวยๆเลยอะ
เอ้า ก็ร้านเปิดใหม่ก็มีทำไมไม่ไปอุดหนุนนะไอชื่อร้านอะไรวะร้าน Black Market อ่ะเออมันบริเขาเรียกว่าอะไรวะจำหน่ายเอ็มโคตรถูกเลยเองไม่ลองติดต่อไปแค่
อุ้ย ขนาดนั้นเลย
แค่จิ้มลิงก์ข้างล่างคลิปเนี่ยเบา
ซึ่งไม่มีนะ
ๆลิงก์ข้างล่างล่างรายละเอียดคลิปอ่ะมีกันรายละเอียดคลิปจิ้มตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไม่มี
มันมี
ไม่มี
มันมีอยู่ตรงนั้นมันมี
ไม่มี ไม่มี
จิ้มเบาๆแล้วเข้าไปซื้อเอ็มมันมีทำไมโง่อย่างนี้แล้ว
ไม่มี เฮ้ยไม่มี
มันมีมิดกันมันมีเว้ยมันมี
ก็ไม่มีไงมันไม่มี มันไม่มี
ไปด
มันไม่มี
ูไปดูก่อน
ไม่ไม่ไม่ดูดูไม่ได้
ไม่ตาย
โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะเพราะผมไม่ Dislike สี่ นะฮะวันนี้อยู่กับตัวดาบใหญ่ คือตัวดาบใหญ่ที่จริงผมทำ build level สูงสูงไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเลเวลน้อยนะตัวเลเวลหนึ่งร้อยนะฮะในการเริ่มต้นที่จะเล่นสายนี้ อย่างที่ทราบกันนะตอนนี้ว่ามันกำลังจะมี skill tier ห้ามาเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับคนที่เห็นตัวอย่าง skill แล้วเผื่อจะอยากเล่นกัน แต่ไม่รู้แนวทางในการอัพในขั้นต้น นะฮะ ก่อนอื่นนะต้องขออภัยถ้าหากผมพูดไม่ชัดในบางประโยคนะฮะมันมันมีปัญหานิดหน่อยนะ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก <laughs> โอเค เรามาดู เรามาดูกันก่อนนะครับว่า อันดับแรกเราต้องทำอะไรกันบ้างนะฮะอันแรกเลยนะที่ผมจะ เออบอกก็คือเป็นการอัพเอ่อ status เนาะ status ผมจะอัพไปในส่วนของ เอส ที อาร์ เนี่ยนำนะฮะแล้วก็พอมันเต็มแล้วผมก็ลง Dex อันนี้ในส่วนของสายดาบใหญ่เนาะ ส่วนของสวมใส่เนี่ยให้เน้นไปในทางของการใส่ Attack นะครับการใส่ Attack เป็นของรูทเดียวก็ได้นะดาบใหญ่เป็นตัวที่มี Base Attack เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับ ก็ใส่เป็นพวกพวกดาบก็เป็นของของตลาดนะในส่วนของผมนี่จะใส่เป็นตัวของ full damage ผมไม่ได้เน้น cri อะไรมากมาย เพราะว่า skill Berserk เนี่ยมีอัตลักษณ์คือเพิ่ม critical ให้เรานะอัตรา cri ให้เราอยู่แล้วนะซึ่งเราต้องสแปมใช้ buff skill นี้อยู่แล้วเนาะ โอเค อันที่สองก็จะเป็นชุดที่เน้นใน Attack นะครับเอ่อถ้าเกิดเป็นของดีหน่อยก็จะเป็น Attack สิบเอ็ด Attack สิบ อะไรพวกนี้นะ พูดไม่ชัดขออภัยนะครับ ฟังไม่รู้เรื่องหงุดหงิดขออภัยนะ ในส่วนของหมวกเนี่ยผมจะแนะนำให้ไปใส่เออในส่วนของ แขนขวาที่เจ็บปวดนะ อันนั้นจะดีดีกว่าอันนี้เนาะอันนี้ผมมีอันนี้ผมก็ใส่อันนี้นะ โอเคแหวนก็เป็นเครื่องรางแห่งพลังนะ หรือว่าจะใส่เป็นพวกเอ่อแหวนสองรูทั่วไปก็ได้แล้วก็อัด อัดไม่ใช่อัดอัดหิน damage เอานะครับ โอเคนะฮะก็มาดูนะฮะการเล่นก่อน อุ๊ยอันนี้ผมกดกดผิดนะฮะที่จริงมันต้องกดลมกดก่อนสามครั้งเนาะมันจะได้ไม่ใช้ buff นะครับ โอเค ผมอัพแรมพง Rampage อะไรมาหมดแล้วนะท่านผู้ชม ถอยก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะ เข้าไปหวนเลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ spam damage ไปเรื่อยๆเนาะ โอเค นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะเลเวลหนึ่งศูนย์ห้านะฮะ มันจะได้ประมาณนี้เนาะ โอเค อีกสักตัวหนึ่ง เอ้ย อย่าค้าง อื้อหือ เกือบตาย ดี ดีไม่ตาย เปิดใช้ buff นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่า combo ต่างๆอะไรยังไงเนาะ โดดแล้วก็สับลงไปนะ ที่จริงมันจะมีสองฮิตก็จะทำประมาณได้ หนึ่ง เอ็ม แล้วนะครับ โอเค นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ สำหรับการอัพ skill ต่างๆนะฮะ รวมถึงการใช้ combo นะ ก็มาบอก combo ผมจะมีอยู่สามเซตหลักๆนะครับ เซตแรกจะเป็น เอ่อ Meteor เนาะ skill หากินเรานะฮะ อันนี้จะเป็นลมกดแล้วก็มี buff ต่างๆนะครับ ซึ่งการใช้ลมกดเราต้องกดก่อนที่จะเข้าสู่นะฮะ เข้าสู่การโจมตีนะฮะ ไม่งั้น combo มันจะทำงาน เราต้องกดลมกดให้ครบก่อนนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็น skill buff เนาะ Berserk กับเอ่อไคไคลิกิ แล้วก็ Rampage นะฮะ ตรงนี้ก็ใช้แค่ สองร้อย เอ็ม พี เท่านั้น โอเค ก่อนอื่นเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อเรา เมื่อเราเล่นมานะครับ เมื่อเรา เมื่อเราเล่นตอนแรกเนี่ย เราจำเป็นต้องมี skill skill หนึ่งในการเก็บเบี้ยวมอนตัวเล็กนะฮะ ผมจะให้จัดตอนแรกมันจะใส่ได้แค่สองช่องเท่านั้น คือเราต้องพยายามนะเก็บเบี้ยวไปสักพักหนึ่งแล้วก็อัพ Impact กับไอ้ ไอ้นี่ให้ได้นะครับ Meteor ให้ได้ แล้วเราก็ใส่อย่างเงี้ยแหละครับ ใส่อย่างเงี้ยเราก็สแปมไปเรื่อยๆ พอมันได้ไปสักสักแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ย นะฮะ พอมันได้ไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ย ก็จะเข้าสู่ combo อันด้านบนนะที่ผมได้บอกไปนะฮะ คือ เราก็จะเก็บ เราก็จะอาศัยเก็บตรงเนี้ย เก็บเอ่ออะไรนะ level combo ไปด้วยนะฮะในการเริ่มต้นเนาะ แล้วก็มาเก็บจริงๆ เราจะมาเก็บพวก skill buff อะไรพวกนี้แหละครับ เพราะว่ามันจะใช้จนเสร็จนะฮะ จะจะทำให้ skill เนี่ยมันทำงานจนหมดแล้วเราก็จะได้ level combo มานะฮะ ณ ตรงนี้เนาะ โอเค นี่ก็เป็น combo คร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดใครอยากใส่ประหยัดพลังงพลังงานอะไรเงี้ย มัน มันก็ได้นะ มันก็ได้นะครับ เมื่อ level combo เราเพิ่มแล้ว เราใส่ประหยัดพลังงานลงไป แล้วก็ต่อ combo ข้างหลังนะ ให้มันมีการ มีการติดลบสมมุติว่า อันนี้ เอ่อ Meteor มันใช้ สี่ร้อย เราใส่ประหยัดพลังงานไปข้างหลัง เราก็ต้องมีไอ้พวก ไอ้พวกไอ้อะไรนะ ไอ้พวกที่มันมี เอ็ม พี เท่ากันนะนะฮะ มันจะได้หักล้างกัน แต่ในที่นี้ผมไม่ค่อยไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ายังไงมอนมันก็ตายอยู่แล้วนะครับ มอนมันตายก่อนเสมอ เนาะ ถ้าเกิดเป็นตีมอนเล็กมอนอะไรเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพสูงเพราะว่าด้วยความที่เป็น Meteor เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะตีแรงอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคมาดูการอัพ skill ก่อนนะฮะ skill นะดาบผมจะอัพมาทางหน้านี้นะครับ skill ที่ผมจะพุ่งไปอันแรกเลยก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ไปเอา Impact หรือว่า Meteor ก่อนนะฮะซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้อะไรมากอยู่แล้วเราก็เดินไปทีเฉยๆเก็บ point skill แล้วก็เอา Meteor มาให้ได้นะครับในส่วนต่างๆพวกเนี้ยเราค่อยอัพตามมาทีหลังนะฮะ ก็ไอ้ที่ที่จริง Sword Mastery นี่ต้องอัพสิบนะฮะแต่ผมมี skill ดวงดาวอยู่ซึ่งราคามันไม่แพงท่านผู้ชมเองก็น่าจะซื้อได้นะฮะประหยัดประหยัด point ไปห้านะครับแล้วก็มาอัพเอาอะไรพวกนี้นะ Berserk นี่ต้องอัพเต็มสิบภายหลังนะครับ ก็อัพหน้านี้นะฮะเดี๋ยวผมอัด Berserk ไปอีกให้มันครบก่อนนะฮะไม่ได้เก็บเบี้ยวเพราะยังไม่ได้ทำคลิปเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill ธนูนะฮะที่จริงเราจะเอา Decoy แต่ผมยังไม่ได้อัพนะก็มาดูกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ skill สนับสนุนยังไม่ได้อัพนะครับ skill ต่อสู้ผมอัพมาหน้านี้อยู่นะฮะอันแรกนี้อันแรกเองเพิ่มพลังโจมตีก็ต้องอัพสิบเหมือนกันแต่ด้วยที่ความความที่ว่าผมเนี่ยมี skill ดวงดาวอยู่แล้วซึ่ง skill level หนึ่งมันราคาไม่แพงนะฮะจะช่วยให้เราเนี่ยประหยัด point ได้เยอะพอสมควรนะก็เป็น trick นะในการอัพ skill ต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นเนาะ โอเคมาดูในส่วนของเอ่อ skill อัศวินไม่ได้อัพอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะฮะก็จะทางนี้ก็จะมาอัพเอาไคริกินะไคริกิ สิบนะฮะ two hand ต้องอัพเต็มสิบนะ two hand จะ เอ่อเพิ่มประสิทธิภาพเมื่อช่องอาวุธรองของเราเนี่ยมันว่างนะ ในกรณีนี้ของผมมี skill ดวงดาวอีกนั่นแหละนะฮะผมก็เลยใส่ไปนะเพื่อที่ว่าจะได้ประหยัดนะ point เพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ แล้วก็อัพเอาลมขวดมาอันนี้ก็เป็น คือผมต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะมี point หรือ status point ไม่พออันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าใน ไอ ดี ผมมันมีตัวเวลตันตัวหนึ่งแล้วมันปลดล็อกอะไรให้หมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่จะอัพหน้านี้ได้ต้องเป็นตัวที่มี ไอ ดี ที่มีเลเวลตันอยู่แล้วเนาะส่วนใครที่ยังไม่มีเนี่ยผมก็ได้เคยบอกไปแล้วว่าเล่นไปก่อนนะครับเล่นตามมีตังเกิดไปก่อนเราก็ดูจากบิวอะไรพวกนี้ว่าผมอัพ skill อะไรบ้างเอาใช้เป็นแนวทางนะฮะแล้วเราก็อัพสมมติว่าเราเราอัพได้แค่ skill ที่สองเนี่ยเราก็อัพแค่ skill นี้มาห้าก็พอเพื่อเอาไว้ใช้นะฮะเราก็เก็บเวลไปเรื่อยๆเนาะมันจะลำบากหน่อยเล่นใหม่นะฮะแต่นั่นอะความสนุกมันอยู่ตรงนั้นแหละฮะมาลองหลังรู้หมดแล้วไม่ค่อยหนุกแล้วนะ โอเคนี่ก็เป็นนะวิธีการอัพ status ต่างๆนะเราก็จะเก็บเวลไปเรื่อยๆนะก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว เนาะ เท่าที่ผมรู้นะสายนี้จะของสวมใส่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะเน้นไปในทางของ Attack ต่างๆเนี่ยนะเดี๋ยวพวกการโจมตีด้วยอาวุธอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้ลองนะอันนี้มันต้องไปดูในรายละเอียดเชิงลึกทีนึงแล้วก็ใส่ตามนี้ไปก่อนนะตามที่บิวส่วนใหญ่เขาทำกันนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมไมตี้ไลฟ์ฟอร์ตี้ก็มาบอกเพียงเท่านี้นะเพราะเป็นคลิปเริ่มต้นมันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายเนาะก็ตามนี้แล้วกันนะโอเคอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันใครมีข้อติเตือนติชมมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะเพื่อนๆจะได้ไปอ่านนะผมจะได้ไปดูเนาะ เพื่อที่ว่าจะได้ปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อไปนะฮะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า live stream สำหรับวันนี้ผมไมค์ Dislike forty ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ